วันนั้นเขาพูดเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเองตั้งมากมาย ฉินเจาในนิยายต้นฉบับเป็นภาพสะท้อนของตัวผมในอดีต สถานะลูกนอกสมรสเหมือนกัน ใช้ชีวิตกับแม่เหมือนกัน มองโลกในแง่ดีที่ไร้ประโยชน์เหมือนกัน เขาพูดถึงคนในครอบครัว เมื่อผมอายุได้ 14 ปี คุณแม่ก็เสียชีวิต ก่อนที่จะไปก็ได้ส่งผมกลับไปหาครอบครัวของคุณพ่อผู้ให้กำเนิด เรื่องราวต่อจากนั้นก็คล้ายๆกับนิยายเรื่องนี้ คุณก็คงเข้าใจได้โดยที่ไม่ต้องเล่ารายละเอียด อ๋อ ไอเด็กตาบอดนั่นมาอีกแล้ว หน้าด้านจริงๆ สกปรกสิ้นดี พูดถึงร่างกายของตัวเอง สิ่งที่แตกต่างเพียงอย่างเดียวก็คือเฉินเจารั่วจะไม่สามารถเดินได้ตามปกติอีกต่อไปแล้ว และเขาก็พูดถึงการเรียนและการทำงานอีกด้วยขาของคุณเกิดปัญหาขึ้นตอนไหนเหรอ ตอนที่เพิ่งจะเรียนจบ เนื่องจากตอนยังเด็ก ผมเป็นโรคตาบอดกลางคืน และคุณแม่ก็เสียชีวิต ผมจึงเลือกสอบเข้าโรงเรียนแพทย์ หลักสูตร 8 ปี ระหว่างเรียนก็เขียนนิยายเพื่อหารายได้บ้าง แต่ว่าบางทีมันอาจจะเป็นแค่อุบัติเหตุ หรือบางทีมันอาจจะเป็นฝีมือของพี่ชายก็ได้ และก็ยังพูดความในใจของเขาที่เก็บไว้ตลอดเวลา ผมได้รับบาดเจ็บที่เข่าอย่างรุนแรง และไม่สามารถประกอบวิชาชีพแพทย์ได้อีกต่อไป ทำได้เพียงแค่เปลี่ยนอาชีพมาเป็นนักเขียนเต็มตัว ตอนนั้นผมตั้งใจจะเขียนหนังสือเรื่อง The King แต่ก็ยังอยากคงรูปแบบเดิมเอาไว้ แต่ไม่ว่าจะเขียนยังไงก็รู้สึกไม่ถูกต้องอยู่ดี ทำไมตัวเองถึงต้องพบเจอเรื่องแบบนี้ด้วย ทำไมคนที่ถูกทำร้ายกลับต้องเรียนรู้ที่จะรู้สึกขอบคุณและใจกว้าง เหมือนที่แม่พูดหรือเปล่า ว่าอย่าใส่ใจอะไร ขอแค่มีชีวิตอยู่ก็มีค่ามากพอแล้ว คุณสับสนมากเลยเหรอ ไม่แปลกใจเลยที่ดอกบัวขาวจะกลายเป็นดอกบัวดำไปได้ ความเพียรพยายามส่งผลให้เกิดความสิ้นหวังเท่านั้น แล้วทำไมต้องอดทนต่อไปล่ะ เมื่อก่อนถูกกักขังจนไม่มีจิตใจจะสนใจอะไร ตอนนี้พอมานึกดูสภาพจิตใจตอนนั้นน่าจะมีปัญหารุนแรงทีเดียว ถึงได้ว้าวุ่นและไม่มั่นคง จนถูกโลกในหนังสือดึงเข้าไปเกี่ยวข้องได้ แต่โชคดีที่คุณตามหาผมเจอ ครั้งแล้วครั้งเล่าทำให้ผมเข้าใจว่าผมก็ยังเป็นผมคนเดิม ดังนั้นในที่สุดผมก็เข้าใจดีแล้ว ผมก็อยากลองใช้ชีวิตเพื่อตัวเองสักครั้ง ไม่ต้องคำนึงถึงผลที่ตามมา ไม่ว่าจะสำเร็จหรือว่าล้มเหลวก็ตาม คุณช่วยผมได้ไหม นี่เจ้ารู้หรือเปล่า มีหมออยู่ที่ฝั่งตะวันออกของเมือง คอยให้คำปรึกษาโดยที่ไม่คิดเงินด้วยนะ มันเกิดขึ้นมาหลายวันแล้ว ข้าได้ยินมาว่าคนไข้ที่ไปพบหมอคนนั้นฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว ซึ่งน่าประทับใจมากเลย จริงหรือเปล่าเนี่ย คงไม่ใช่พวก18มงกุฎหรอกนะ จริงเรื่องจริง หมอคนนั้นบอกว่าการรักษาโรคและการช่วยชีวิตผู้คนเป็นความปรารถนาในวัยเด็กของเขา และเขาจะไม่คิดเงินแม้แต่สตางค์เดียวด้วย แต่ว่าทุกวันจะเปิดแค่ช่วงเช้านะ อ๋อ ถ้าอย่างนั้นไปดูกันเถอะนะ พอกลับไปแล้วก็ทาน3 ครั้งต่อวันนะ ขอบคุณมากๆเลยนะ ขอทราบชื่อของหมอคนนั้นได้ไหม อ๋อ ดูเหมือนจะชื่อว่า ฉินหวางช่างโฉ อะ กินสักคำนะ หวานมากเลยนะ งั้นก็ต้องขอบคุณฮูหยินมาก ขอบคุณอะไรกันล่ะ ทั้งๆที่จำเรื่องในโลกยุคปัจจุบันได้แล้ว ยังพูดเหมือนคนโบราณอยู่อย่างนั้นแหละ ๆ ในโลกแห่งความเป็นจริงก็ประมาณนี้แหละนะ ชินแล้วล่ะ อะไรกัน คุณนักเขียนในโลกแห่งความเป็นจริง ก็เป็นสุภาพบุรุษอย่างนั้นเหรอเนี่ย คาดหวังจังเลยนะ ก็บอกไปแล้วว่าให้ลดความหวังลงหน่อย นักเขียนนิยายออนไลน์ที่ไม่มีชื่อเสียงและพิการคนหนึ่งจะมีดีอะไรล่ะ เป็นของฉัน นั่นคือดีที่สุดแล้ว จะว่าไปแล้ว เรื่องที่คุณให้ฉันช่วยก็คือ เปิดคลินิกการแพทย์เนี่ยน่ะเหรอ นี่เป็นจุดจบของนิยายที่เราพยายามทำให้สำเร็จหรือเปล่า ก็ประมาณนั้น ไม่ว่าจะพูดยังไง ผมก็คือผู้สร้างนิยายเรื่อง The King ถึงแม้ว่าเนื้อเรื่องจะถูกพัดให้บิดเบือนไปจากเดิมแล้วก็ตาม แต่ผมก็ยังหวังว่าตัวละครในนิยายจะสามารถมีชีวิตเป็นของตัวเองได้ ผมจะปลดปล่อยเจ้าอ๋องคนเดิม และปลดปล่อยตัวเองด้วย ปลดปล่อยอย่างนั้นเหรอ ได้ส่งคนไปหาน้องก้าวที่ขึ้นครองบัลลังก์ได้สำเร็จแล้ว ใครกันที่มา นายท่าน ข้าน้อยเอง เข้ามาได้ นายท่านซุยหยุนมารายงานเกี่ยวข้องกับฮ่องเต้องค์ใหม่ฉินช่างเทียน ได้โปรดให้คนอื่นออกไปด้วย